หนึ่งสองสามไป
นั่งลงนั่งลง
แม่นี่แม่
ยกจานให้ย่า
ฮะ
ยกจานลงมาให้ย่า
โอ้ยแม่นะกินเค้กไม่พอ
เอายับไปใกล้ๆที่ลูกยับเข้าไปใกล้ที่ล่ะ
เฮ็ดมันคือเก่ามันน่ะนิสัยมันสิทิมนิสัยเก่าอยู่บ่
ฮะ
สิทิมนิสัยเก่าอยู่
เว้าม่วนม่วน
คือ
ฮะ
คืออะไร
นั่นคืออันว่า
เว้าม่วนม่วน
บอกหยังใส่หยังคือเก่าอยู่บ่
ค่ะ บอกอย่าหัวบอกย่าดีดี
ทำตัวใหม่ได้บาดใหญ่มันเล็กหน่อย
วันเกิดมาขอพรแม่เว้าติล่ะ
ฮะ
วันเกิดมาขอพรแม่
เอาเห็นเอาเอา
เออ
เว้าติล่ะเว้านำพ่อนี่ วันเกิดมาขอพรแม่
วัน วันเกิดมาขอโทษแม่ฮะ
ขอบคุณแม่ที่เลี้ยงหนูมา
ขอบคุณแม่ที่เลี้ยงหนูมา
แต่งคำเว้าขึ้นมา อันไหนที่หนูเฮ็ดบ่ดีเฮ็ดบ่รู้ให้แม่ ให้อภัยแหน่เด้อ
อ่า
อันไหนที่หนูเฮ็ดบ่ดี
อันนี้ที่ด้วยบ่ดี
อันไหนที่บ่รู้
อันนี้ที่บ่ฮู้
อันไหนที่เถียงแม่
อันนี้ที่เคียงแม่
อันไหนที่เว้ายาก
อันนี้ที่บ่ยาก
ขอโทษขอขมา
ขอเดี๋ยวเขาเข้ามาฮะ
แม่เด้อ
แม่เด้อ
รักแม่อ้วน
แม่บ่
กราบลงลูกกราบดีๆอย่าหัว
ติดจัง
สิเป็นคนหูผู้ดีอยู่บ่ฮะ
เออ